สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจอุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งครับแล้วก็ทาง TikTok อุปกรณ์กระบอกไล่นกลั่นทุ่ง และก็ทาง YouTube Sayan Channel ครับ วันนี้นะครับพบกันยามเย็นมาพร้อมกับลั่นทุ่งกระบอกสีเขียวนะครับมาไล่นกกระจอกกระจาบเข้ารังนะครับ ก็เป็นช่วงที่ข้าวกำลังออกรวงนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็จะพบเจอกับปัญหานกกระจอกนกกระจาบ มา กัดกินเมล็ดข้าวนะครับ เป็นชาวนานี่ก็ต้องเจอ ปัญหาหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องนกตั้งแต่หว่านก็จะเจอนกพิราบ นะครับ แล้วก็จะมีนกกระจอกนกกระจาบ ช่วงที่ออกรวงนะครับ ผม ใช้แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นอยู่ที่ระหว่าง สามถึงสิบ ครั้งนะครับความดังขึ้นอยู่กับจำนวนการฉีดพ่นครับผมเลือกใช้แปดครั้งก่อนแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ความเป็นจริงผมใช้จริงๆผมจะใช้อยู่ที่ประมาณห้าครั้งนะครับไม่ได้ใช้มาก เลือกใช้แปดครั้ง เขย่าให้หัวจุดอยู่ด้านบนครับปลายปากกระบอกอยู่ด้านล่าง ลักษณะนี้นะครับ หันปลายกระบอกไปทางที่เราจะไล่นกนะครับ แปดครั้งเสียงดังกังวานนะครับ เสียงดังมากเลย